โอเค สวัสดีทุกท่านทั้งหลาย วันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block กันนะ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
โอเคผมก็ตามที่บอกแล้วผมจะไปเปิด lucky ผมก็แบ่งออกเป็นสี่สีนะผมมีสีแดงม่วงเขียวน้ำเงินนะผมโอเค
ม่วงชนะแน่นอน
แล้วก็จะแข่งกันเปิดอ๋อมันจะเป็นพีระมิดนะผมข้างบนนะแข่งกันเปิดโอเค
มา
โอเคของก็อยู่ในกล่องครับผม
ก็สีม่วงจะเป็น 4S สีแดงไซโคนะผมสี
เขียวโอเค
เขียวก็จะเป็น Q DieLow นะผม
yeah
แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นบูมนะ
บูมเก็บเบอร์ครับผมมา
โอเคของในกล่องมีอะไรบ้าง
สามนับเลยสามเอ้ยเก็บของให้เสร็จก่อนนะ
โอเค
พร้อมแล้วบอกนะพร้อมแล้วบอกนะ
ผมเก็บเสร็จแล้วเนี่ย พร้อมแล้วพี่
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ปึ๊บมาแล้วครับกล่องแรกก็
โอ้ย TNT ไอ้สัสเฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้โอ้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวคิดเริ่ม
โอ้กระตุกกระตุกโอ้ ไม่เล่นแล้ว
โอเค
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
โอเค
พี่ไม้ตายของตกไหมเนี่ย
รู้สึกว่า
โอ้
อย่าบอกว่าตกเหรอ
ไอ้ไม้ดูมัน
ตายของตก
กันก่อน
ตกไม่ตกไม่ตก
ไหมพี่
กันก่อนกันก่อนเอาไม่ตกนะ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้จุด spawn เราหายไปแล้ว
เอา <laughs> อุ้ย
มันระเบิดไปแล้ว
ว้าว
โอ้ยทำไมเราเปิดได้ของทำไมเราเปิดได้แต่ของกากๆวะ
ว้าวเลยอะ ไม่รู้อะผมเจอสิ่งที่เราสุดสำหรับผมแล้ว
ว้าวได้อุ้ย
โอ้
เออแล้วแบบนี้ใครถามว่าผมพวกเราทำกันเองนะผมเหนื่อยมาก
ใช่ครับผมให้เครดิตตัวไซโคนตัวเอง
เหนื่อยมาก
ให้เราใส่
เอ้าส
สีนี้
ไม้ถ้าใส่
ลามยิ
สีนี้
ไม้ใส่
เริ่ม
เราพวกเราทำกันเองนะ
ไม้ถ้าใส่เสื้อเพชรได้ไหม
ไปไกลๆไปไกลๆ
ได้หมด
โอเค
สลาม
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้เลย
โอเค
เพราะมันประจำสีไงประจำสี
เป็นสีเป็นสี
โอ้โห
สลามบ้านใครไว้ได้ยิน
โอเคเปิด lucky กัน
ผมแหลก
เสียงเลยเนี่ย
ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton ใครวะมันลอยอยู่น่ะเฮ้ยดิไอ้เหี้ย TNT ไอ้สัส
ผมไง
โอ้โหแหลกอะ
พี่ไม้ ผมแหลกแล้ว โอ้โหแหลก
แหลกสุดๆหยุดไม่
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
มากเลย
อยู่อะ
เฮ้ยแคป
อ่ะเดี๋ยวรีให้ก่อนแล้วนะอ่ะรีให้ก่อนอ่ะได้ยัง
มัดแคปมัดมัดแคป
รีให้ก่อนรีให้ก่อนเผื่อแบบบางคนแหลกไง
ได้แล้วได้แล้ว ไอ้ไม้
เพราะผมลื่นแล้วผมลื่นแล้ว
พีระมิดมันโผล่ข้างในแล้วอ่ะ <laughs> TNT มา10กว่าลูกเอ้ยทำไมเราเห็นไม้ลอยไม้ลอยได้ไม้กระโดด
ใช่ไหมกระดูกลอยได้โอ้โหชิบหายแล้วกู
เดี๋ยวผมกันของตกข้างล่างนะครับ
หายแล้วกูชิบหายแล้วกู โชคดีเถอะ
โอ้ยมันตกไปเลย TNT
สาธุอุ้ยจริงด้วยโอ้แหลกเลย
เนี่ยโอ้โอ้กระตุกกระตุก
แหลก
แต่คนนี้เราเห็นได้ใดเลยโอ้โห
ครับทีดีกว่านะง่ายฮะ
ของเรานะ ก็ถ้าผมอะไรก็ขออภัยนะผมคอมกาวนะครับ
เอื้อ
ได้ ต้องสงสารคมนะกากๆอย่างผมพวกผมเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมพวกเรานี่เป็น skin baby นะผม baby อ่ะ
แล้วก็จะมีคนนึงเป็นพ่อครับผมงอชื่อว่า
แล้วผมมา
บูมนะ
บูมเกมเมอร์ครับผม
ตัวใหญ่
ทำไมถึงเขาเป็นพ่อครับผมเพราะเขาใช้ไม่ได้
เฮ้ย ค่อยขุด
ฉันมากินไม่ได้
เดี๋ยวขอของไปเก็บก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไม้โอ้โอ้
พี่
เอาของไปเก็บได้นะทุกคน
ไอ้ไม้ลาวมาลาวมาลงยายมุมอ่ะ
เอาของไปเก็บได้นะทุกคนนะ
พี่ไม้ ตรงผมระเบิดไปแล้ว
เพื่อ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อพังเดี๋ยวก่อพัง
ได้ ที่ชาร์จมาครับผมเอาไปตั้งไหนดีตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันไหมง่ายดี
ไม่เล่นเร็ว
ผม
ทำไม
ขอของไปทิ้งก่อนแล้วกัน
สงสัยว่าผมต้องทำบุญบ่อยๆแล้วนะผม
อย่าบอกว่า
มีไม้
ได้แต่นั่นนะ
มีแต่คลิปมีแต่ระเบิด
ของ
creeper ออกมาแต่ว่าบางครั้งก็ได้น็อตมานะดีอย่าง
อะไร
บุม
วิ
มีเนื้ออยู่ด้านหลังไหมบุม
เป็นกบก่อน
วันพีซ
ไม่มีอะไรอยู่
ลูฟี่
เนื้อยักษ์
เอ้ย
ผมไม่ทำเลย
แปลว่าบูมนี่หิวตลอดเวลานะเนื้อ
โอ้ ชีวิตนี้มันได้อะไรดีกว่านี้ไหม โอ้
ความตายกันนาย
ใครว่ากระตุกที่มาเลยเอามาเหรอ
เรา
ไม่รู้
ความตายมันบังเกิดแล้วไง
โอเคเราจะถึงข้างบนแล้วอ่ะ
ไม่เป็น รูเลยอ่ะ
แบบระเบิดแล้วครับจังหวะนี้
นั่นใครนั่นน่ะ
ความตาย
นั่นเห็นใครยืนนั่งหน้าน่ะไอ้
เฮ้ยโอ้ขวานเพชร
ผมเองเนี่ย
เฮ้ยโอ้ของดีๆทั้งนั้นเลยป้าบจังหวะนี้
แต่คนนี่มันคุ้มค่ากับที่จะทำแมปกันไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย ใจหมดปลาพิษเฮ้ยใจเฮ้ยซอมบี้ใจใครข้างบนอ่ะ
คน เฮ้ยขอหาบล็อกก่อน
ก็คุ้มเลยระเบิดเล่นนี่
แล้วใครมันยิงเนี่ย
อ้าวครับมีโอกาสค้างครับผมจังหวะนี้โอ้โห โอ้ไอ้บะ ไม่เล่นแล้ว
โอเคครับผม เป็นโอ้โหเน็ตแต่ละคนครับผมแบบสุดยอดมากผม
เกมอะไรวะเนี่ย
จะรีเซิร์ฟกันหรือไม่
ปี
ความ
อันนี้แหลกกันไหมหรือไม่แหลก
โอ้
โชว์ความแหลก
แหลกไหม
ฮ่าฮ่า
มาปกติปกติ
แหลกเน็ตไหม
โอ้โห
แปลว่ามันบั๊กฮะ
เฮ้ยไอ้เค้กมาทำไมไอ้ไม้ดูเค้กโดนทีมาบ้านเราเลย
เค้กมา
เฮ้ยไอ้เค้กมันถึงแล้วไหม
เค้กอย่าเปิดก่อนนะเดี๋ยวรอทุกคนเปิดให้เสร็จครบก่อนอุ้ยเค้กจิบหายแล้วคุกนรกขอยอมคิวเลยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นอะไรที่แบบง่ายๆครับผม
โอ้เค้ก เออโอ้ทีนทีโอ้ redstone โอ้ยาโอ้ยดาบทับ
ว้าวบ้าน
โอ้ดาบทำไม
โอ้ my god นี่คุ้มกับที่เราทำแมปไหมทุกคน
เออเออ no no
คุ้มกับที่แบบเราเข็ดมือมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อะ
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่คุ้ม
คุ้มไหม
อ้าวโชคดีครับผม
โค ตรจะคุ้มเลยระเบิดเนี่ยเอ้าทำไมเกิดไม่ได้วะ
ผมโดนอะไร
โอเค
โอเคเกิดได้โอ้ทำไมมืด
What
ใครแม่งเสกใครแม่งได้ spider
โอ้ขอยอมคิวเถอะไหม
ไอ้พวก
ผมน่าจะใครนะ
ทำไมลีน่ะลีน่ะ
เรียกอะไร
ลีมอนลีมอน
ได้ มันปวดหัวใช่ไหมล่ะ
มันแหลกมันแหลก
ปวดหัวแต่เริ่มต้นแล้วพี่ผมปวดหัวก่อนจะ
มา เมื่อกี้ใครมาถึงได้ระเบิดเลยนะแบบเปิดอันแรกอะ
เราไง มาถึงปุ๊บแม่งระเบิดเลย
ไม่ใช่ผมแน่นอน
เฮ้ยเองต้องมาดูในคลิปเราเว้ยมาถึงแม่งครั้งแรกได้ระเบิดครั้งที่สองได้มอนครั้งที่สามโอ้ได้อะไรไม่รู้TNT เออไม่บ้านได้บ้านสลามอ่ะ
นี่ดวง นี่ดวงเหรอเนี่ย
โดนน้ำด้วยอะไรมันเราต้องเขาว่าเฮ้ยเราโดนอ๋อใครปายาใส่เราวะแรกอะ
ไม่รู้
มอนได้หรือเปล่า
ไอ้เค้ก ไอ้เด็กที่ชื่อเค้กอะ เออกอง
กระตุกจุงเบย
ตัวอะไรมันดังจุ๊บ
เดี๋ยว
ทำไมผมตายเยอะกว่าเพื่อนนะพี่
เดี๋ยวทุกคนนะนี่ไม่ใช่แมปเราแล้วครับ
โอเคอันนี้สุดท้ายใช่ไหม
ไอ้เค้กอย่าปาเค้กมันแหละเค้กมันแหละเค้กอย่า
โอเคเหลือ 4 กล่อง
อันนี้มันของเรายังไม่ถึงเลย
4 กล่องนี้
ไอ้ดูของเราก่อน
โอ้
4กล่องนี้เราจะมาลุ้นกันนะผมแบบเปิดพร้อมกันว่าใครจะได้ของดีของร้าย
มาดูของเราดูของเราก่อนเรายังไม่หมดเลย
โอ้ผมแหละโอ้
เค้กมาดูเค้ก ไอ้เค้กอย่าไปยิงใกล้ๆมันดีกว่าเค้กเดี๋ยวอาจจะตายเค้ก
เอออู้ ได้แล้ววะ
โอ้โหแม่งเค้กเมื่อกี้
ว้าว
เค้กตะกี้พี่บอกก็ใช่ไหมเค้ก
ด่าฟูเลย
ว่าจะไปยืนไง
ไปไปไปนึงขอทีวีนะพี่ขึ้น
งงอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่
นะของเราอยู่นะสีแดง
บอกแล้วอย่าไปยืนใกล้ๆใส่คนแม่งอันตรายอ่ะ
เราดวงดีบอกแล้ว
เหลือใครอะพี่เหลือใครอะ
แต่คนเดี๋ยวเองขุดให้ถึงอันนี้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้
ของเรายังหมดอีกเหรอ
เดี๋ยว3อันเนี่ย
เอ้ยเอ็งรู้ว่าทำไมของเอ็งรู้ว่าเอ็งรู้ว่าทำไมของเรายังไม่หมด
เดี๋ยวมันจะเหลือว่า 4อัน
กูตายเอาตายเอา
เหลือของไอ้บูมฝั่งนึงเนี่ยบูมเนี่ยเหลือเองอันนึงละอุ้ยการเดียน
ไม่ดึง เออ ตัวอะไรวะ
นี่เหรอ
เนี่ยบูมเองอันเดียวอ่ะสายละ
อ้าวเฮีย
I for a diamond เย้ไม่มีที่ขุด
ขอแล้วกันนะ
โอ้
แต่คนเองไปขุดฝั่งเองก่อนไป
อ่ะอ่ะ
เอ้า
อุ้ย
ก็ตาย
what
เอ้า
พอดีพี่หามานะ
what
โดนใครอ่ะ
กระเดียนกระเดียนกระเดียน อันสุดท้ายเฮ้ยได้กล่อง โอเคได้ดาบไปรอนไอ้บนเดียว
เดี๋ยวนึงนะขอ
ผมไม่ได้ไม้อะจะ
มา เหลือสี่อันสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันทำเป็นบล็อกก่อนทำมันเป็นนั้นก่อน
ไป พวกเราสะทำแบบพึ่งเนิน
โอ้โห
เพื่ออะไร
โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย
คุ้มมาก
คุ้มการที่แม่งนั่งโคตรเข็ดมือบอกเลยทำ
มันเหลือสี่อันสุดท้ายแล้ว ไอ้บุ้มขึ้นมาบุ้ม เฮ้ยเองขยายอาณาจักรได้ไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยทำกันจะได้แบบยืนคนละฝั่งไง ไหนฝั่งเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมไปยืนคนละฝั่งเลยยืนฝั่งเลย
มา เออของเรานี้ของเรานี้อันนี้
บูมลงมาบูมลงมา
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
มาเปิดพร้อมกันนะ3
3
2 1
2
2 1
1
เอาสีเดียวป่ะ
ดาบเพชรวู
เออเคเปิดอ่ะ
เค้กเปิดดิเค้ก
เคแม่งลีลาว่ะ
ลีลา
อ๋อโอ้ธนูโอ้ดีอยู่
มันกลัวกูเอาไงเนี่ย
<laughs>
มันแล้วไม่เปิดมันรอกูเอา
เราตัดริบบิ้นนี่
โอเคเรา
โอ้ย
มาพีกันเล่นกันดีกว่ามาเอาเป็นว่า
ได้ได้ เออโมหายแล้วไอ้เค้กเออ
อย่าใช้พวกดาบเพชรนะอย่าใช้พวกของเพชรนะ ใช้ของที่เปิดอะได้อะ
ได้อะ
อย่าใช้พวกเพชรนะใช้แบบชุดธรรมดาเนี่ยแหละชุดแบบ
ทุกคนไม่ต้องถามว่าทำไมโดนผมดีขนาดนี้ไม่รู้ครับ ไม่ถึงว่า TNT เลยครับ
ดวงดีพ่อมีความสุข
โหแล้วเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย
ตึงตึงตึง ไอ้ไม้ใช่ไหมไม้เราไม่ได้ของเลยเว้ยเพราะระเบิด เฮ้ย มาดาได้
โอ้ยเดี๋ยวคนเนี่ย
แต่คนพวกมีมันตายแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยอย่าใช้ลักกี้มาอย่าใช้ลักกี้
โอ้ยเอ้าใช่ ไปแล้ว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 
โอ้แม่งขูดช้าชิบเป่งเลย
โคตรมึนอ่ะโอ้ยไปใช้ใส่ตัวเองอีกโอ้
โอ้มืนมืนมืน กี่ทีวะโอ้เยอะ
ยอมขอร้องยอมแบบไม่ไหวไม่ไหว ปวดหัวจริงปวดหัวจริง
อยู่ไหนกันนะ
ไอ้เคมาไอ้เคมาหาแล้ว
โอเคเราจะไปหาเค้กกันนะผม
ผมมาขุดประมาณชั่วโมงนึงอะ
เราจะไปหาเค้ก
โอเคดาบโคตรแรงอะโอ้ เดี๋ยวกูเกากูแตกวะ ไม่นี่วะเฮ้ยไอ้เคมานี่ ไหนวะ
อุ้ยเอ้ยมันหายตัวปุ๊บมันหายตัว
เงี้
ไปละ
ไอ้นั่นผมไปแล้วโอ้
ไม้
เฮ้ย
โ
ทำไมดาบ
เฮ้ย
ไม้ทำไมดาบเป็น
ห
เอ้า
lucky block มันดีนะ
อินเตอร์โพเข้าไปในพีระมิด
เออเค้กแรก
โอ้โหแหลกแหลก
ไอ้เค้กแรก
โอ้โหแหลกตายเลยอะ
เค้กทำไรพี่แหลกอะ
โอเคไอ้เค้กมันทำ โอเคผมก็มาต่อกันเลยนะครับผมจะไป remap มานะผมตรงนี้เออเล่นเหรอ
เค้กจำ
อ๋อ
มา
ธนูนี้ไหมพี่ได้จากเค้กนะ
ลูก ลูกต่อยกันเองเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะมาห้ามเว้ยเดี๋ยวพ่ออยู่ไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เค้กบอกอย่าเสียนี่เค้กตอนแรก
ไอ้ลูกเวนอยู่ไหน
เค้กอย่าใช้ขวดยา ทำไมอย่าใช้ขวดยาโอ้ยอย่าใช้ขวดไอ้เด็กอีโอ้ยอย่าโอ้ยทำไมจุดไม้ขอไม้เราขอ spawn point ใหม่ได้ไหมมันลงลาวาเลย
โอ้ยเค้กเค้กโอ้ แสบมากอ่ะ
แสบใครแสบพี่
แสบมาก
เราขอ spawn point ใหม่นะเราขอ spawn point ใหม่แล้ว
บินไปดิเค้กบินไปดิ
จะบินบินไปสุดขอบฟ้
แหลกไปดิแหลกไปดิ
ไม่แหลกไม่แหลกอันนี้ไม่เท่าไหร่ไหม
า
ไม่เมื่อกี้เราใช้แบบ lucky ไงเข้าใจไหม
ไม่ไอเด็กนี่มาไอเด็กนี่มาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมาทุกคน
เออ
ลูกเวนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ลูกเวียน
โอ้ย
ทุกคนครับดูพ่อเดี๋ยวครับพ่อพูดลูกต่อยกันเองไม่ยอมห้ามครับ
จริงๆแล้วพ่อหาไม่เจอนะ
ใช่พ่อบอกลูกลูกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ พี่มาแล้วพ่อมันต่อยกันเองแล้ว เอ้ยจุ๊บลูกแบบหลบดิจิตอล
อ๋อดิจิตอลไหมล่ะ
เอ้ยเอ้ยไม้ใครหัวตัว
ไอ้เอ้ยนั่นพ่อนั่นพ่อ
เอามันเอามัน
พ่อปิดไฟแล้วลูก
เอ้ย
โอเคผมก็มาเป็นเอ็กนี้กันเลยนะครับไอ้เด็กดีนี่ อันหนึ่งให้แอปเปิลให้แอปเปิลลูกก่อนลูกตัวเองก่อนลูกเอาแอปเปิลไป ไป
ลูกเวรทั้งหลายอยู่ไหนกันเลย
งอผมเป็นไอแอปเองนี้ครับ
มาไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
รู้จักการ combo แต่คนไม่อยาก combo ไหม combo อะ ตึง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 
ตึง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 ไปแล้วล่ะโอ้ยจุ๊บจุ๊บมาซิกแซก
ลูกเอานี่ไปลูกอ้อ
อย่า
ได้ลูกทาลาบ
มากูตายแน่เลย
ลูกอย่าเล่นรักดาบ lucky นะเดี๋ยวพี่หลุด
คือพ่อเองนะลูก
เอาไปเอาเปิ้ลไปเอาเปิ้ลไป
เอ้ยไม่น้องนี่ต้องเป็นน้องที่มาเรียกลูกนะมะ
โอ้กระตุกไอ้ไม้เนี่ยกระตุกเข้ามา
สวัสดีพี่ไซโคนพี่ไซโคน
เอา
เค้ก
ตึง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 เออ
น้องเค้กน้องเค้กค่ะพี่ไซโคนเร็วๆดีมากน้องเค้ก
กูตายแล้วพี่ตายแล้วน้องเลย พี่น้องอย่าลืมนะพี่
ลูกทั้งหลายอยู่ไหน
น้อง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 อย่าลืมนะตรงนี้เป็นสีแดง
น้อง เอ้ยน้องทรพี
น้องทรพี
น้องทรพี ไอ้ลูกเวรทั้งหมดมานี่
เออ ไอ้เหี้ยพอมาแล้วพ่อเอ้ยลุงพ่อลุงพ่อลุงพ่อไอ้ไม้ลุงพ่อ
ไอพ่อทรพีก็
โอ้โห
ลุงพ่อลุงพ่อลุงพ่อ
มาอีกคนเนี่ย ไอพ่อทรพี
พี่พ่อชูเพชรเลยสัตว์
ไอพ่อทร
ยิงกูทำไมไอ้น้องทรมี
เฮ้ย ทำไม
น้อง
ทรพีเหี้ย
พ่อ
ทรพี
ทรพี
เอ้ยเค้กมันจะพูดพ่อทำไม
ไอ้เหี้ยนี่กูไอ้เหี้ยมันทิ้ง ไอ้น้องไอ้เหี้ย
พี่ รู้สึกพ่อเราจะกินแอป
มาตรงนี้ชุดเหล็กเอาไหม
ดูนะดูจากการ combo นะผม ตึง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 
อ๋อ ตึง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 
หายไปไหน
ไปตะไกลเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอา ไอ้เค้งมึงตีกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
พ่อปวดมือ
พ่อเมื่อไหร่พ่อจะตายวะ
พ่ออึดทนนาน
ไอ้เคไอ้เด็กเนี่ย
โอ้กระเด็น
เฮ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเหี้ยกว่าจะสู้กันตายอย่างเงี้ย มาภารกิจวันนี้เราต้องฆ่าพ่อให้ได้
แรง
ฆ่าพ่อไม่ได้ไม่เลิก
แต่พ่อห้ามกินอันนี้นะ กินแก๊ปกินน็อตนะ
ต้องกินอะไร
เพราะมันจะทำให้เรา นาน
พ่อแม่งพ่อมันตัวใหญ่เกินไอ้พ่อที่พ่อแม่ง game mode หนึ่งเลยไหม
มาแล้วครับลูกเอ้ยลูกเป็นไรเหรอ
เออควร
วิธีฆ่าพ่อไอ้วิธีฆ่าพ่อ
โอ้
เย่แชมเปี้ยน
เออคิวแม่งเลย
We are the champ
แชมเปี้ยนโอเคมา โฟเอสเราแข่งกันว่าใครจะตายก่อน
โอเคเดี๋ยวเรามาดู map กันดีกว่าครับผมเป็นยังไง
เอ้ย game mode 3ดู map ก่อน
มาเรามาดู game mode 3 ดู
เอ้า
map กัน
โอเคผมก็ map เป็นอะไรที่โคตรสวยงามเลยนะครับผมจากแรกๆนะฮะ
ดูดิว่า map ใครจะพังฝั่งไหนพังเยอะกว่าเยอะ
โอ้
ไม่ต้องสังเกตเลยครับผมก็ใครฟังเยอะกว่านะครับ
สีแดงมันดูมันแปลกๆนะสีแดง
เฮ้ยทำไมหอยเค้กมันแบบ เฮ้ย
เออว่ะของเกมไม่เฟิร์สเวิร์ก
ไอ้เค้ก มึงทำบุญจากวัดไหนเนี่ย เฮ้ยดูดิเค้กไม่มีรอยพังเลยอ่ะ เฮ้ย เอาจริงดิว่าทำไมมาถึงก่อนเพื่อน
เอ๊ะ
มีพังเนี่ยนิดนึงตรงเนี้ย
เออว่ะ
แบบไม่โหลด
แล้วใครถึง แล้วใครถึงช้าสุดดี ไม่ต้องสังเกตเลย
ดูแมปดูไซโคนดิ
ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
ดูไซโคนดิเดี๋ยวดูของบูมนี่เป็นยังไง เป็นรูตรงกลาง
เออไม่อันนี้ไม่ค่อยลึกนะดูของกูละลึกลงไปข้างล่าง
ของเรานี่เป็นแค่บนด้านบนไงของเราเป็นรูด้านบนเพื่อน
แล้วใครเรียกสวยก็ผมไม่ต้องถามเลยครับผมสีแดงนะ
สีแดงเป็นฝ่ายแพ้ผมสีเขียวเป็นฝ่ายชนะผมเพราะ
อ่ะใช่เหรอ
พังน้อยที่สุดด้วยครับผม
ฮะ
เดี๋ยวมาแข่งวัดใครว่าพังเยอะกว่านี่หว่า
ไอ้บูม ใช่แหละ
แข่งวัดเลยพี่ไป
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าผม
โอเคนี่บ้านลูกๆกับครับเปิด Lucky Block ครั้งนี้ทุกคนได้อะไรมาบ้างเลย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัน
อ่ะ ไม่ได้เลยเลยได้ครับผมได้เป็นรูครับ
ได้แต่
เอา
โอเคผม
ของโชคร้าย
แล้ว
ก็ก่อนปิดท้ายผมเราจะมีแล้วก็ Lucky Block สำหรับแบบพิเศษนะครับผมที่โคตรดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมไปพ่อปิดคลิปแล้วเปิดเลย
บ๊ายบาย
อ่ะ
อ้าว
เยี่ยมหมด
เกมเฮ้ย ขอไปต้องขอไปต้องขอไปต้องขอเดี๋ยวขอเปิดขอเปิดขอเปิด
โอ
อ้าว้
ย
ลูกเวน
แดนเซอร์เลยเนี่ยตึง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 
นี่อันนี้ นี่ นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมเย้แล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไอ้เหี้ยมันเอา
โอ้ยวัด